วันนี้พบกับโทรกันอีกแล้วอุ้ย วันนี้เรามาสู้หมดโทรฮะ ตามของคุณฟิล์มเลยนะครับ คลิปนี้ผมจะไม่พูดนะผมจะเงียบ
หนุ่ยนะ
ว้าวโอเคก็สำหรับในคลิปนี้พี่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
นี่มายืนแบบอย่างนี้นะฮะมายืนแบบเกาะขาเขาจะหัวเราะอะไรเงี้ยหนุ่ยหัวเราะอย่างนี้เลยฮะ
บายบาย
ครับผมนี่หมดเลยฮะไหลตกแล้วก็เนี่ยประคองแขนนี้ไหลตก
แล้วผมขอแถมให้เพลงแล้วกันนะครับ
ครับผม ไม่เขาอย่างนั้นเลยฮะเขาตกตามสบายอย่างนั้นเลยฮะพี่หนุ่ยเป็นอย่างนี้เลยครับผม
ขอแถมให้เพลงนะ
นะฮะแล้วก็เข็มขัดรองเท้า อันนี้อำพลหมดเลยฮะ อันนี้เอฟซีอำพลครับพี่หนุ่ยใส่เข็มขัดแบบนี้ฮะแล้วก็รองเท้าแบบนี้แต่ว่านาฬิกาต้องเรือนดำไว้ใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่งถูกไหมฮะ
แป๊บนึงนะทุกคน แล้วผมแถมให้เพลง
ถูกไหมนุเขาใส่คีช็อคสีดำใหญ่ๆ
เขาบอกเขามีแต่ผมวันนี้ไม่ได้
ครับ ดูในกระเป๋าดีครับผมเห็นไหมแล้วเสียงพูดเสียงอะไรนี่อำพลเลยนะฮะ
พี่เทคนิคการร้องเทคนิคการร้องอำพล
ครับผม
เสียงเขาเป็นไงเสียง
พี่อำพลก็ร้องเพลงด้วยอารมณ์นะฮะแล้วก็นัวเนียหน่วยหน้า
นัวเนียหน่วย
ครับ
เพราะรักจึงยอมทุกอย่าง รักที่ยังเข้าใจ ทุกครั้งที่เธอห่างหาย ยัง
What the
ไว้ใจ ยังยอมปล่อยเธอ
เราจะเอาเพลงนี้นะครับ เพลงสัตว์ประหลาด
โชว์กำปั้นอะไรเนี่ยใช่เลยฮะเขาใช่เลยสงสัยกินหนุ่ยเข้าไปนะฮะเนี่ยโอ้โห
สำหรับลูกพี่นะฮะรุ่นพี่ สำหรับรุ่น
ใช่เลยจังหวัดดงหวัดดีนี่หนุ่ยหมดเลยนะฮะ
เดี๋ยวรอดูการร้องก่อนแล้วกันอาจจะออกมาทางเอฟก็ได้นะพี่
ครับผม ครับผมอาจจะช่วยเอฟครับโอเคดูหน้าเอฟใช่ไหมมาเฮ้ยก็โอเคนะหน้าตาดีนะ เขาบอกนี่เดินไปเดินมาเดินอย่างเงี้ย ลองดูเขาเดินอย่างเงี้ย เนี่ยไอ้เด็กนี่สมัยนั้นเนี่ย เด็ก สุดๆเลยนะ สุดๆ นะแล้วเดี๋ยวมาเจออีกคนหนึ่ง
ใจรักที่ยอมทุกอย่าง ก็คิดว่ายังเข้าใจ ทุกครั้งที่โทรห่างหาย ยังไว้ใจ ก็คงเกินไป ไม่คิดว่าความไว้ใจ จะกลายเป็นความห่วงหา ผลลัพธ์คือความจืดจางหมดหนทาง
โอเคก็สำหรับในคลิปนี้พี่ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
How'd you get so far away? How'd you get so far away?